สรุปข่าวรอบวันประจำวันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ได้ยื่นเรื่องต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ฟ้องนายกกรณีละเว้นนะคะ การปฏิบัติหน้าที่ตามมาตรา หนึ่งห้าเจ็ด ในกรณีการแต่งตั้งพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลโดยมิชอบโดยนายเศรษฐาระบุว่าตนรับทราบ แต่หากจะให้ย้อนความในการแต่งตั้ง ตนได้รับฟังความเห็นอย่างกว้างขวางจากทุกๆคน และอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เป็นคนที่อธิบายในเรื่องของคุณสมบัติว่าต้องเป็นอย่างไร ขอยืนยันว่าตนได้ทำตามพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทุกประการ เมื่อถามว่ามีความกังวลหรือไม่กับการฟ้องร้องดังกล่าว นายกระบุว่าส่วนตัวก็มีความมั่นใจว่าได้ทำตามขั้นตอนและถูกต้องทุกอย่างด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ไม่ได้มีการโน้มเอียงไปทางใดทางหนึ่ง เพราะตนไม่ได้รู้จักกับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติทั้งสี่ท่านเป็นการส่วนตัวมาก่อน ยืนยันว่ายึดตามหลักอยู่แล้ว นายณภัทรเสียงสมบูรณ์พระเอกหนุ่มชื่อดังได้เปิดการแถลงข่าวที่โรงแรมฮิลตันสุขุมวิทถึงความสัมพันธ์กับแฟนสาวใบเฟิร์นพิมชนกหรือวิเศษไพบูลย์โดยระบุว่าขอขอบคุณทุกกำลังใจและต้องการออกมาแถลงวันนี้เนื่องจากที่ผ่านมาสิ่งที่เกิดขึ้นได้กระทบต่อคนที่รักและครอบครัว วันนี้ตนกับใบเฟิร์นได้ถอยกลับมาเป็นเพื่อนกันแล้ว เรื่องที่เกิดขึ้นไม่โทษใครเลยนอกจากโทษตัวเองที่ balance ความสัมพันธ์ได้ไม่ดีสำหรับเรื่องที่มีการพูดถึงแม่ของตนนั้น นายระบุว่าแม่ของตนเป็นแม่ที่เก่งมากเป็นเรื่องปกติของครอบครัวมีปัญหาที่เกิดขึ้นมานาน แต่ไม่ขอลงรายละเอียดและไม่ขอกระทบกับครอบครัว สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าประชาชนชาวอังกฤษได้เริ่มออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งตามหน่วยเลือกตั้งแล้ว ในวันนี้เพื่อเลือกสมาชิกสภาผู้แทนหรือสสชุดใหม่ โดยในการเลือกตั้งครั้งนี้กำหนดให้พลเมืองผู้มีสิทธิ์ออกเสียงต้องมีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปทำให้มีประชาชนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งจำนวนทั้งสิ้น สี่สิบหก ล้านคน รายงานข่าวแจ้งว่าจำนวนสสที่มีการเลือกตั้งครั้งนี้มีจำนวน หกร้อยห้าสิบ คนที่จะได้เข้าไปนั่งในสภา นอกจากนี้โพลสำนักต่างๆเปิดเผยว่าพรรคแรงงานซึ่งเป็นพรรคฝ่ายค้านภายใต้การนำของเซอร์เคียมสตาร์เมอร์มีคะแนนนิยมเหนือพรรคอนุรักษ์นิยมซึ่งเป็นพรรครัฐบาลซึ่งมีนายกรัฐมนตรีริชี ซูแนกดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรค ทั้งนี้ถ้าพรรคแรงงานได้รับชัยชนะในการเลือกตั้งครั้งนี้จะส่งผลให้เป็นการปิดฉากอำนาจการบริหารประเทศอังกฤษของพรรคอนุรักษ์นิยมที่มีมาอย่างยาวนานถึง สิบสี่ ปี